รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การที่จะทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการตกอยู่ในล่าอาณานิคมก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสที่ยูเนสโกประกาศยกย่องนี้แหละ มีบทบาทสำคัญ อรุณสวัสดิ์ท่านสาธุชนทั้งหลาย ตื่นเช้ามาในวันนี้ก็คือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านทราบไหมครับว่าวันนี้มีความสำคัญยิ่งต่อประวัติศาสตร์ของไทย ความจริงวันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบของกรุงรัตนโกสินทร์ เป็น สมเด็จสังฆราชหรือว่าสมเด็จมหาสมณเจ้าที่มีความสำคัญยิ่งต่อ บ้านเมืองของไทยเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษา ด้านการพัฒนาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนั้นถือได้ว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสซึ่ง วันนี้เป็นวันที่วันคล้ายพระสมภพนั้น เป็นพระองค์ที่มีความสำคัญยิ่ง ถึงขนาดที่ว่า ปีนี้พระองค์นั้นได้สิ้นพระชนม์ไปจากพวกเรานั้นหนึ่งร้อยปีพอดี ปีนี้ทางรัฐบาลไทยจึงได้นำเสนอ องค์การยูเนสโก ให้ทางองค์การยูเนสโกรับรอง พระองค์ก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นบุคคลสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ไทย หรือว่าของเดิมที่เขามักจะเรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก เพื่อให้ชาวโลกได้ตระหนัก ให้รู้ว่าพระเกียรติคุณของพระองค์นั้นมีมหาศาลอย่างยิ่งไม่ใช่เฉพาะต่อประเทศไทย แต่ว่าต่อวงการการศึกษา ต่อวงการการบริหาร ประเทศต่อวงการพระศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธ ในแง่ของ สิ่งที่เรียกว่าการปกครองคณะสงฆ์ ล้วนเป็นการปกครองที่พระองค์ได้ออกแบบ แล้วก็ได้ปกครองมาจนถึงปัจจุบันนี้ สิ่งที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาของประเทศไทย อาจจะเรียกอาจจะเรียกไม่ผิดถ้าเราบอกว่าสิ่งที่คณะสงฆ์ปัจจุบันนี้ผ่านมาร้อยกว่าปี การศึกษาไม่ว่าจะเป็นนักธรรมไม่ว่าจะเป็นบาลีล้วนเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างสรรค์จินตนาการและสร้างสรรค์ขึ้นมา พระองค์ไม่เคยเสด็จไปต่างประเทศ แต่พระองค์มี วิสัยทัศน์ ด้านการศึกษาแบบต่างประเทศแบบตะวันตกและอาจจะดีกว่าตะวันตกด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นในวันคล้ายวันพระสมภพของพระองค์ในวันนี้ ซึ่งเป็นพระองค์ที่พระพระราชโอรสพระองค์ที่สี่สิบเจ็ด ของพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือ รัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นพระราชบิดาที่ทรงใช้เวลา อยู่ในกาสาวพัสก็คือทรง บวชเป็นผนวดเป็นพระภิกษุ แล้วก็ทรงศึกษาอยู่จนพระชนมพรรษาสี่สิบเจ็ด ตั้งแต่พระชนมพรรษายี่สิบก็ถือได้ว่า ประมาณยี่สิบเจ็ดปีที่พระองค์ครอง เป็นกาสาวพัสเป็นพระภิกษุ ถือได้ว่าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นนักปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาที่มีการเปลี่ยนแปลงการศึกษาพุทธศาสนาอย่างสิ้นเชิงจากหน้ามือเป็นหลังมือของประเทศไทย พระราชมรดกพระราชปณิธานของรัชกาลที่สี่นั้นได้สืบทอดโดย พระโอรสของพระองค์เอง ก็คือในนั้นองค์สำคัญองค์หนึ่งก็คือรัชกาลที่ห้า รองลงมาก็คง เป็น พระ ที่อาจจะมีศักดิ์เป็นน้องก็คือพระองค์ที่ประสูติในวันนี้ก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระองค์นั้น เคยบรรพชา ผนวดเป็นสามเณร ยุคหนึ่ง แล้วก็ทรงลาผนวดไป แล้วก็เมื่อถึงอายุครบอุปสมบทก็มาบวชอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าการบวชครั้งที่สองนี้ทำให้พระองค์นั้นตัดตัดสินพระทัยเด็ดขาดว่าจะไม่ทรงกลับไปใช้ ชีวิตเป็นฆราวาส ทรงมีความพอพระทัยอยู่ในพระธรรมวินัย แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือพระองค์ได้ศึกษา พระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง ศึกษาภาษาบาลีศึกษาภาษาโบราณศึกษาพระไตรปิฎกอย่างท่องแท้ พร้อมกันนั้นพระองค์ยังศึกษาภาษาอังกฤษและวิชาการใหม่ๆที่มีอยู่ในสมัยนั้น จนทำให้พระองค์มีความรู้ความสามารถ ในเป็นพระอัจฉริยภาพด้านการศึกษาอย่างเด่นชัด จะเห็นได้ว่า สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นผู้ที่ อาจจะเรียกว่าเป็นบิดาของประถมศึกษาแห่งชาติ เพราะอะไร เพราะว่าก่อนหน้านั้น สมัยนั้นการศึกษาในประเทศไทยนั้นเรายังไม่มีการศึกษาที่เป็นระบบที่เป็นกิจลักษณะ สมัยนั้นการศึกษาของเราก็จะมีอยู่สองแหล่ง เรียกว่าวัดกับวังหรือว่าวังกับวัด วัฒนธรรมของเราจะเห็นได้ว่า แม้ว่าการที่เราถวายผ้าห่มให้พระไม่ว่าเราถวายของประณีตให้กับพระสงฆ์หรือพุทธรูปของบูชาต่างๆที่เกิดจากความประณีตต่างๆนั้นจะล้วนเกิดมาจากนี่สุภาพสตรีที่มีศรัทธาทั้งนั้น สุภาพสตรีที่ได้ไปฟัง เรื่องราวต่างๆวัฒนธรรมต่างๆธรรมะต่างๆและสุภาพสตรีก็จะแปลงออกมาเป็นสัญลักษณ์ ไม่ว่าจะในเครื่องบูชาที่มีความประณีตมากมายในแต่ละสถานที่ในแต่ละท้องที่ในแต่ละสถานที่สำคัญสำคัญนั้นเรามีประเพณีมากมายที่ทำให้เห็นวัฒนธรรมที่มั่งคั่ง ซึ่งเป็นบทบาทของสุภาพสตรีทั้งนั้น แต่ถ้าพูดถึงการศึกษาที่เป็นระบบนั้นเราจะเห็นได้ว่า ไม่มีเพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาศึกษาได้ก็ต้องบวชพระ ไม่อย่างนั้นก็มีหน้าที่แค่สนับสนุนผู้ที่เรียนก็คือบวชพระ แต่เมื่อ รัชกาลที่ห้าเสด็จไปตามประเทศเห็นการศึกษาของประเทศนู้นประเทศนี้ ก็อยากที่จะพัฒนาประเทศไทยนั้นเท่าเทียมกับต่างประเทศ เพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วงนั้นประเทศไทยนั้นอยู่ในช่วงที่วิกฤต วิกฤตโดยเฉพาะจากการล่าอาณานิคมของชาวตะวันตก รอบๆประเทศไทยเรานั้นไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นพม่านั้นรอบข้างเราเนี่ยแม้กระทั่งเวียดนามฟิลิปปินส์ สิงคโปร์อินโดนีเซียไม่มีเหลือเลย ปรากฏว่าตกอยู่ในล่าอาณานิคม และเขาก็การล่าอาณานิคมที่เขามักจะบอกก็คือเป็นประเทศที่ป่าเถื่อน เป็นประเทศที่ไม่มีศรีวิไลเป็นประเทศที่ไม่มีการศึกษา เขาถึงสามารถที่จะใช้อำนาจทหารและอำนาจความรู้เทคโนโลยีมาครอบคลุมแล้วก็มายึดครอง เพราะฉะนั้นพระอัจฉริยภาพของ รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านั้นมีบทบาทสูงอย่างมหาศาล และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การที่จะทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการล่าอาณานิคมการตกอยู่ในล่าอาณานิคมก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสที่ยูเนสโกประกาศยกย่องนี้แหละ มีบทบาทสำคัญแต่จะเห็นได้ว่าบางทีพวกเราก็เวลาเราอ่านประวัติศาสตร์ก็อาจจะไม่เคยเห็น เพราะว่าในเรื่องหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยรอดพ้น จากการอาณานิคมก็คือแสดงให้ชาวตะวันตกเห็นว่าคนไทยนั้นก็ไม่แพ้ในเรื่องของความรู้ในแง่ของความเทคโนโลยีในเรื่องของความคิดไม่แพ้ชาวตะวันตก เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เริ่มที่จะออกแบบ โรงเรียน ไม่ใช่เป็นแค่ อาศัยวัดอย่างเดียวเพราะว่าตอนนั้นจะเห็นได้ว่า พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ที่จะพัฒนาการศึกษาของประเทศไทย มอบหมายให้กระทรวงธรรมการ เป็นผู้ที่คือกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันนี้เป็นผู้ที่ดำเนินการจัดเรื่องการศึกษาขยายไปทั่วมณฑลต่างๆทั่วประเทศเพื่อราชอาณาจักรปรากฏว่า เป็นผลไม่สำเร็จทำได้แค่ นิดหน่อยแต่ว่าไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นก็มีการเสนอว่าเราจะพัฒนาประเทศไทยพัฒนาการศึกษาประเทศไทยให้เท่าเทียมกับชาวตะวันตกชาวโลกอย่างไร ตอนนั้นก็จะมีหลายแผน แผนหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเอาเรียนแบบของชาวตะวันตกมาเลยเอาของระบบฝรั่งเศสมาเลย เราในระบบของฝรั่งเศสจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสอนเรื่องของการจงรักภักดีของฝรั่งเศส ของฝรั่งก็เอามาสอนแบบฝรั่ง ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าได้กับวัฒนธรรมของไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงไม่รับ อีกแผนหนึ่งที่ได้รับมาก็คือมีผู้เสนอก็คือ ให้ ตั้งโรงเรียนต่างๆทั่ว ราชอาณาจักร แต่นี้ถ้าจะตั้งโรงเรียนใหม่ทั้งหมด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับสั่งว่า ในคลังของเรา เราหาได้มี ทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนั้นเราได้มีหาได้มีงบประมาณมากมายขนาดไม่ขนาดนั้นไม่ เพราะฉะนั้นนอกจากงบประมาณในการสร้างโรงเรียนแล้วยังจะต้องมาดูซิว่า ในสมัยนั้น ครูทั้งหลายแหละเราจะไปหาที่ไหนทั่วราชอาณาจักร ดังนั้น โครงการที่จะมาพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยแบบ หน้ามือเป็นหลังมือนั้นไม่สามารถจะทำได้ ดังนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้ ให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส รับสั่งว่า พระองค์นั้นได้พยายามที่จะทดลองการศึกษาหรือว่าลอง พัฒนาการศึกษาของพระองค์เองขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง พระองค์ได้ ตั้งโรงเรียนที่เรียกว่าโรงเรียนหนังสือไทย โดยให้ มีโรงเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร วัดบวร วัดมกุฏวัดเทพศิรินทร์ วัดพิชัยญาติวัดนิเวศธรรมประวัติเป็นต้น เพื่อที่จะมาลองดูซิว่า ให้การศึกษาแบบสมัยไหนสมัยใหม่คือนอกจากจะสอนหนังสือไทย เพราะสมัยนั้นความเป็นชาตินั้นเราเห็นได้ว่าคลอนแคลน และความเป็นชาตินั้นการที่เรามีภาษาไทยของเราเองก็ถือว่ามีความสำคัญที่ทำให้การสร้างชาตินั้นเป็นไปได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นรัชกาลที่ห้าทรงเห็นว่า ถ้าเราจัดการศึกษายังดี แต่มีความรู้มากมายแต่ถ้าไม่มีความรู้ทางธรรมจริยาก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับการศึกษานั้น ก็ เสี่ยงที่จะใช้ความรู้ในทางที่ผิด ก็เป็นที่ปรากฏชัดแม้ปัจจุบันนี้ ถ้าเรามาดูผู้ที่ คอร์รัปชันมากๆผู้ที่สร้างความ ทุจริตมากๆในระบบในประเทศไทยปัจจุบันนี้ เป็นผู้ที่ไม่มีการศึกษาหรือว่าผู้ที่มีการศึกษาสูง เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าผู้ที่มีการศึกษาสูงนั้นใช้การศึกษาใช้วิชาความรู้ของตัวเองนั้นเอาไปในชัยทางที่ผิด ดังนั้น เรื่องนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคิดทรงดำริไว้ตั้งแต่เมื่อสมัยก่อนนั้น ดังนั้นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ผู้มีพระสมภพในวันที่สิบสองเมษายนอย่างวันนี้ พระองค์ก็รับสั่งชัดเจนเวลาพระองค์วางแผนการเรื่องการศึกษา พระองค์ตั้งวัตถุประสงค์ของการศึกษาในสมัยนั้นว่าการศึกษาก็คือเพื่อให้เด็กวัดและเด็กบ้านเป็นผู้เป็นคน เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องน้อมรำลึกถึงเรื่องการศึกษาที่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้าได้ริเริ่มไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเห็นวิธีปฏิบัติของการพัฒนาการศึกษาของ พระเจ้าน้องยาเธอก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนั้นพระองค์ก็เลยบอกว่าน้อง จะมาพัฒนาเพียงพุทธศาสนาแค่วัดไม่พอแล้ว ขอให้มาช่วยพี่ในแง่ของวางรากฐานการศึกษา สมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้นจึงได้ เป็นผู้ที่วางรากฐานการศึกษาสมัยใหม่ของประเทศไทยที่เราได้รับในปัจจุบันนี้โดยได้ร่วมมือกับสมเด็จกรมพระยา สมสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็คือตอนนั้นเป็นกระทรวงธรรมการ และก็ได้ขยายรูปแบบของการศึกษานี่ออกไปทั่วราชอาณาจักร โดยไม่ต้องใช้งบประมาณสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงมีพระดำริว่า เรามีวัดอยู่แทบทุกบ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบล ทำไมเราไม่ใช้วัดเป็นโรงเรียนเล่า เรามีศาลามากมายตามวัดต่างๆทำไมไม่ใช้ศาลาการเปรียญหรือว่าศาลาอะไรก็แล้วแต่ที่มีอาคารต่างๆที่มีอยู่ในวัดใช้เป็นอาคารโรงเรียนเล่า แถม การศึกษาที่เราให้กับเยาวชนในตอนนั้นเป็นการศึกษาที่มีหางเสือก็คือธรรมะเป็นหลัก รัชกาลที่ห้าในสมัยนั้นทรงเห็นด้วยกับว่าการศึกษาทั้งหมดนั้นควรที่จะมีธรรมจริยาเป็นแบ็กโบนเป็นหางเสือเป็นส่วนที่ทำให้สามารถที่จะใช้ การศึกษาหรือความรู้ที่เรียนทางโลกนั้น ใช้อย่างไรให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ดังนั้น การศึกษาของประเทศไทย ที่พัฒนาโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสก็เห็นได้ชัดเจนว่าทรงพัฒนาระบบประถมศึกษาเป็นพระองค์แรกและก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาพระองค์ก็ได้ พัฒนาระบบมหาวิทยาลัยขึ้นมาเป็นพระองค์แรก โดยได้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยภายใต้มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งก็คือปัจจุบันนี้ได้พัฒนามาเป็นมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยที่มีพระราชบัญญัติของตัวเราเองตัวตัวของตัวเอง ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า ได้ริเริ่ม ไม่ว่าจะเป็นปฐมศึกษา ไม่ว่าจะเป็นอุดมศึกษาทำให้ชาวต่างประเทศเห็นได้ชัดเจนว่า ประเทศไทยนั้นไม่ใช่เป็นประเทศที่ป่าเถื่อน ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดี และพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนั้นมีมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ ภายในอายุไม่เท่าไหร่ เสียดายที่พระองค์นั้น มีพระชนมายุสั้น เพียงแค่ หกสิบสองพรรษาพระองค์ก็ได้ สิ้นพระชนม์เสด็จสวรรคตไป แต่ว่าแค่อายุสั้นๆนั้นเราจะเห็นได้ว่า หนังสือตำราทั้งหลายหลายไม่ว่าจะเป็นนักธรรมตรีโทเอกไม่ว่าจะเป็นบาลีมากมายนั้นพระองค์เป็นผู้ที่นิพนธ์ทั้งสิ้น พุทธประวัติที่เราอ่านกันทั่วไปโนโกวาทที่เราอ้างอิงหรือว่าสอนพระใหม่ทั่วกันไปวินัยมุขการตีความพระวินัยมากมาย ล้วนเป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ทั้งสิ้น สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส จึงได้ เป็นผู้ที่สมควร ที่ทางยูเนสโกได้รับรอง ไม่ว่าจะในด้านความเชี่ยวชาญพระอัจฉริยภาพด้านการศึกษา การตีความเรื่องวัฒนธรรมเรื่องสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ที่ทาง ยูเนสโกได้พิจารณาผลงานเป็นสามด้านอย่างนี้ แล้วทางยูเนสโกก็เห็นว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะที่จะเรียกขานว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก เพราะว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทำนั้นเป็นประโยชน์หิตานุหิตประโยชน์ต่อประเทศชาติ ต่อศาสนาต่อผู้คนมากมายไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยต่อโลกด้วยปัจจุบันนี้ หนังสือพระนิพนธ์ของพระองค์มีการแปลมากมาย ในหลายภาษา มีการเรียนนักธรรมตรีโทเอกในประเทศต่างๆในวัดธรรมทูตที่กระจายอยู่เกือบห้าร้อยวัดทั่วโลก เพราะฉะนั้นวันที่สิบสองเมษายนวันนี้ขอให้พวกเรารำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระองค์แล้วก็เอาพระเกียรติคุณของพระองค์นั้นเอามาน้อมเกล้าใส่เกล้าใส่กระหม่อมเพื่อที่จะเป็นการเทิดพระเกียรติเพื่อที่จะเป็นการถวายกตัญญูกตเวทีแด่พระองค์ที่ทรงได้รากฐานของการศึกษาสังคมไทยให้มั่นคงจนถึงปัจจุบันนี้
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ที่มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต การวิจัย และบริการวิชาการ พร้อมกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา การบวชนั้นแลดี จึงเป็นโครงการที่ ให้บริการวิชาการกับสังคมพร้อมกับทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โครงการนี้ เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัย ได้รับ พระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย เมื่อมหาวิทยาลัย ได้ไปกราบทูล ในโครงการนี้ พระองค์ ทรงชื่นชม และก็ ให้ ความอุปถัมภ์ในโครงการนี้ โดยเฉพาะ ว่าเป็นโครงการอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ และให้ใช้วราชบพิตร ในการบรรพชา พร้อมพระองค์ทรงเสด็จลงมาเป็นพระอุปัชฌาย์เองด้วย
ผู้เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณรทั้งหลายก็ ที่
ดังนั้น จึงถือว่าเป็นพระเมตตาคุณอย่างยิ่ง ดังนั้นโครงการสาธุโขบรรพชา จึงเกิดขึ้น ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ที่จะทำให้พันธกิจของมหาวิทยาลัยนั้นดำเนินการไปได้ด้วยดี จึงได้ประกาศรับสมัคร นักเรียน ที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยประกาศ เพื่อจะได้มาซักซ้อมทำความเข้าใจ ตลอดถึงคำขัน นาคที่จะบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นโครงการนี้ เราบวชในเดือนธันวาคม ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในสิ่งที่สามเณรทั้งหลาย ได้เข้ามาบวช ในโครงการนี้แล้ว ทางมหาวิทยาลัย ก็จะได้จัด เรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรม และพื้นฐานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของคนไทย ดังนั้น จึงเชื่อมั่นเป็นแน่แท้ว่าการที่บุตรหลาน ได้เสียสละ เวลาในช่วงปิดเทอม เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ได้เข้ามาบวชแล้ว ย่อมจะเกิดผล กับบุตรหลานของท่านเป็นแน่แท้ จึงขอเจริญพร และก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมโครงการ
เราจะเห็นได้ว่าการที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้า ได้ริเริ่ม ไม่ว่าจะเป็นประถมศึกษา ไม่ว่าจะเป็นอุดมศึกษาทำให้ชาวต่างประเทศเห็นได้ชัดเจนว่า ประเทศไทยนั้นไม่ใช่เป็นประเทศที่ป่าเถื่อน ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดี และพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนั้นมีมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ